สวัสดีครับ นิสิตที่เรียนวิชา Physics 2 ทุกคนครับ มาดูทัศนะอุปกรณ์อีกอันนึงนะครับ ที่ใช้ใช้มากในชีวิตประจำวันนะครับเขาเรียกว่ากระจกโค้งนะครับ มี สอง แบบก็คือกระจกโค้งเว้ากับกระจกโค้งนูน นะครับ ซ้ายมือนี่เรียกว่ากระจกโค้งเว้า ด้านหลังของกระจกนี่ก็จะเคลือบ ไว้ด้วยสารสะท้อนแสงนะครับ แต่ส่วนกระจกโค้งนูนก็เคลือบไว้แบบนี้นะครับ สารสะท้อนแสง จุด C นี่คือจุดศูนย์กลางความโค้งนะครับ ถ้าเกิดว่ามีแสงขนานเดินทางมา คำว่าแสงขนานก็คือแสงจากวัตถุที่อยู่ไกลเดินทางมาขนานมานะครับ มาปุ๊บมาชนเข้ากับกระจก กระจกก็จะสะท้อนนะครับ ทิศทางที่เขาสะท้อนก็จะสะท้อนไปในแนวที่ เป็นไปตามกฎการสะท้อนนะครับ อันนี้ถ้าเราลากจากจุด C มายังกระจกเนี่ย แนวนี้จะตั้งฉากกับกระจก เพราะว่า เนี่ย เส้นที่ผ่านศูนย์กลางความโค้งไปตั้งฉากก็คือเส้นรัศมีความโค้งใช่ไหมมันก็ตั้งฉาก พอตั้งฉากปุ๊บเราก็รู้ทันทีว่า มุมตกกระทบ ก็คือมุมนี้นั่นเองนะครับ นี่ก็คือมุมตกกระทบ เพราะฉะนั้นเราก็รู้ว่าแสงมันจะเดินทางไปไหนละ เพราะว่ามุมสะท้อนก็เท่ากับมุมตกกระทบนั่นเองนะครับ แสงก็จะเดินทางมาอย่างนี้ ปึ้งออกมานะครับ โดยที่จุดเนี้ยจุดที่แสงขนานเดินทางมา ชนกับกระจกแล้วตัดลงตรงนี้จุดนี้เราเรียกว่าจุด F นะครับ ย่อมาจากโฟกัสนะครับ จุด F เนี่ยก็คือจุดโฟกัส เรียกว่าจุดรวมแสงนั่นแหละ จุดโฟกัสของแสงนะครับ ในกรณีของกระจกโค้งนูนก็เช่นกันครับ แสงขนานเดินทางมาปุ๊บนะครับ แสงขนานเดินทางมาปุ๊บ ชนโป้งเข้าไปเกิดอะไรขึ้นครับ เขาก็จะ สะท้อน อันนี้เป็น C ใช่ไหมครับ C นี่คือเส้นตั้งฉากใช่ไหมครับ เส้นตั้งฉาก อันนี้ตั้งฉากกับกระจก แสงตัวนี้ก็จะเป็นไปตามกฎการสะท้อนเพราะว่ามันเคลือบเคลือบสารสะท้อนไว้ สะท้อนด้วยมุมตกกระทบเท่ากับมุม หักเหนั่นเองนะครับ มุมตกกระทบเท่ากับมุมหักเห เห็นไหมแต่ว่าการสะท้อนเนี่ยแนวของการสะท้อนจะ มาตกลงลงจุดโฟกัสพอดีนะครับ มุมของอาจารย์อาจจะไม่ work เท่าไหร่เขาเขียนใหม่ก็แล้วกัน ที่ว่าไม่ work เพราะว่าจุดโฟกัสของอาจารย์พอวาดแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันไม่ มันไม่ได้ อะไรนะ มันไม่ได้ครึ่งหนึ่งของความ รัศมีความโค้งนะครับ ก็เลยขอวาดใหม่ แต่เรารู้แล้วว่ามุมตรงนี้ก็คือ มุมตกกระทบใช่ไหมครับ มุมตกกระทบ เพราะมันตั้งฉากไง เส้นนี้ตั้งฉากกับ รัศมีเอกับพื้นผิวของกระจกเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นแสงที่จะหนีออกไปมันก็จะเป็นไปตามกฎการสะท้อน เห็นไหม กฎก็จะหมุนหนีออกไปเป็นตามกฎการสะท้อนแบบนี้นะครับ โอเค นะครับ อันนี้ก็คือแสงไอ้รังสีสะท้อน ด้วยมุมนี้เท่ากันเพราะฉะนั้นแนวของรังสีก็ลากต่อมาก็จะมาลงตรงจุดโฟกัสพอดีนะครับ จุดนี้เขาเรียกว่าจุดโฟกัสทำไมไม่ตรงเลยเส้นอาจารย์ต้องการทำเป็นเส้นประเพราะว่ามันเป็นเพียงแนวนะครับมันไม่ใช่ มันเป็นเพียงแนว มันไม่ใช่เส้นรังสีจริงๆนะครับแนวเนี่ยแนวตามเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็คือจุดโฟกัส แต่เนื่องจากว่า โฟกัสมันมันไม่ใช่รังสีจริงๆอ่ะจุดโฟกัสก็เลยอยู่ในเข้าไปเหมือนกับอยู่หลังกระจกนะครับอยู่หลังกระจกนะครับ พอเข้าใจนะครับทางเดินของมัน คราวนี้นิสิตครับสมมุติว่า สมมุติว่า อาจารย์ ลากแสงที่มันไม่ขนานมาแล้วครับ สมมุตินะ แสงไม่ขนานมาชนอย่างนี้ปุ๊บ มันจะไปยังไงต่อครับเช็คความเข้าใจหน่อยนึง เฉลยครับ มันก็จะสะท้อนกลับในทิศทางที่ มุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนเหมือนเดิมเลยครับนั่นคือพฤติกรรมของมันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ครับ นี่มุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อน จะเห็นว่าแสงถ้าไม่ใช่แสงขนานนี่จะไม่ลงโฟกัสนี่สิเห็นไหมครับ จะไม่ลงจุดโฟกัส แสงขนานเท่านั้นนะครับที่ลงจุดโฟกัส นะครับ จำ concept นี้ไว้นะครับ อ่ะคำถามที่สองอ่ะสมมุติว่า อาจารย์ถอยกลับไปนะครับ สมมุติว่าวัตถุของเราอยู่ตรงนี้อยู่ตรงจุด C เลย ถ้าวัตถุลงจุด C ปั๊บ แล้ววัตถุเนี่ยเดินทาง มาอย่างเงี้ยครับ ผ่านจุด C นะครับวัตถุอยู่ตรงจุด C เดินทาง แสงเนี่ยจะไปยังไงต่อครับ แสงนี่จะไปยังไงต่อ วัตถุอยู่ตรงจุด C นะครับ คำตอบก็คือแสงก็จะ วิ่งตัดกลับมาใช่ไหมครับวิ่งสวนทางกลับมาฝั่งนี้เท่านั้นเอง วิ่งหนีมาอย่างนี้เห็นไหมครับ แสงก็จะ สะท้อนกระจกแล้วก็วิ่งกลับมา โอเคเข้าใจนะครับ คำถามสุดท้ายครับ ถ้าแสงถ้าวัตถุอยู่ที่จุดโฟกัสแล้วครับนิสิตครับ ถ้าแสงมาอย่างเงี้ย ที่จุดโฟกัสปุ๊บ แสงไปยังไงต่อ เราก็ใช้หลักการเดิมครับ เราลากเส้น C มา พอเส้นรู้ว่าเส้น C นี่คือเส้นตั้งฉาก พอเรารู้ว่าเส้นตั้งฉากอยู่ที่ไหน เราก็จะรู้มุม เพราะว่ามุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนใช่ไหมครับ เราก็จะได้แสงขนาน หนีออกไปเป็นแสงขนาน มุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนแบบนี้นั่นเองนะครับ โอเค คิดว่านิสิตทุกคนพอจะจำหลักการนี้ได้นะครับ คราวนี้มาดูภาพที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วครับ ตอนนี้เริ่มจากกระจกเว้าก่อนก็แล้วกันนะครับ อาจารย์วาดกระจกเว้าขึ้นมา สักอันหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็วาดเส้น normal curve ขึ้นมา normal curve คือเส้นตั้งฉากนะครับ อย่าแปลว่าเส้นปกตินะครับ เส้น normal curve เส้น normal curve นี่คือตั้งฉากกับผิวของกระจกนะครับ อันนี้กระจกเคลือบสารอันนี้ไว้นะครับ จากนั้น เราก็สมมุติว่าอันนี้เป็นจุดโฟกัส อันนี้เป็นจุด C นะครับ สมมุติวัตถุอยู่ห่างจากจุดจุด C ออกไป สมมุตินะครับ สมมุติ สมมุติว่าวัตถุตั้งอยู่ตรงนี้ นี่คือวัตถุ ภาพจะเกิดขึ้นอย่างไร เราก็ลากเส้นมาครับ เส้นที่เราสนใจเนี่ย เรารู้แล้วว่าเส้นอื่นเป็นเป็นยังไง แต่เราสนใจสองเส้นครับ เส้นแรกวิ่งเข้ามาขนานแบบนี้ครับ แสงมันเดินทางออกทุกทิศทางใช่ไหมครับ อันนี้ อันนี้อาจารย์ไม่อธิบายซ้ำนะครับ แต่ว่าเส้นที่เราสนใจเนี่ยคือเส้น อ่า เส้นนี้นะครับ จากนั้นเส้นนี้ก็จะลงโฟกัสเนี่ย เราเรียนไปแล้วว่าทำไมถึงลงโฟกัสนะครับ ลงผ่านโฟกัสนะครับ อีกเส้นหนึ่งที่มาตัดกันพอดี เพราะว่าระยะทางเดินมันเท่ากันเป๊ะพอดีก็คือเส้น C เส้นนี้ครับ ผ่านจุด C เส้นที่ผ่านจุด C นะครับ ถ้าเส้นผ่านจุด C เนี่ยเป็นแบบนี้ แล้วปรากฏว่ามันหลุดออกจากกระจกไปเหมือนที่อาจารย์วาดนี้นะครับ แสดงว่าภาพตรงนี้ไม่เห็นในกระจกนะครับ ไม่เกิด เห็นไหมครับ เนี่ยมันไม่สะท้อนกลับไง มันไม่สะท้อนกลับนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์ขอวาดกระจกมาโค้งยาวๆหน่อยก็แล้วกันนะครับ กระจกของอาจารย์อาจจะโค้งมาถึงตรงนี้เลยครับ กระจกโค้งมา เอาละกระจกโค้งครับ โค้งยาวอย่างนี้เลยครับ โอเค ถ้ากระจกโค้งมาขนาดนี้ปุ๊บ มาชนนี่ปุ๊บ เขาก็จะสะท้อนกลับครับ สะท้อนกลับ เนื่องจากผ่านจุด C ก็จะสะท้อนกลับเส้นเดิม ถูกไหมครับ แสงที่มาทางกอไก่ สมมติอาจารย์เรียกตรงนี้ว่าเส้นกอไก่ กอไก่เดินมานี่ วิ่งมานี่ กับเส้นขอไข่ สอไข่เดินมานี่มาชนปังปุ๊บ กลับไปเนี่ยจะตัดกันพอดีครับ ทำให้เกิดภาพ ภาพที่เกิดขึ้นก็จะเป็นภาพหัวกลับแบบนี้นะครับ ภาพหัวกลับแบบนี้ นะครับ เราเรียกว่าภาพจริงหัวกลับ ภาพจริง หัวกลับ ที่เรียกว่าภาพจริงเพราะว่ามันเส้นรังสีจริงๆ ใช่ไหมครับ ที่ตัดกัน หัวกลับเพราะมันหัวกลับตรงไปตรงมา ขนาดเล็กกว่าวัตถุ ภาพจริงหัวกลับขนาดเล็กกว่าวัตถุ โอเคไหมครับ เพราะว่าเนี่ยความยาวมันเห็นไหมลดลงขนาดเล็กกว่าวัตถุ อันนี้ก็คือภาพจากกระจกโค้งเว้านะครับ คราวนี้ <coughs> มันจะมีการสับสนเนื่องจากเครื่องหมายโฟกัสเป็นบวกระยะภาพเป็นบวกเป็นลบอะไรเงี้ยนะครับ อาจารย์จะให้หลัก จำหลักนะครับ ไม่ต้องจำทุกกรณีแต่จำหลักการ สมมติว่าอาจารย์ ลากแกน เราจะตั้งแกนอ้างอิงนะครับ สมมุติแกนนี้ ผ่านกระจกนี่พอดีเลยนะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็ เป็นแกนนี้ ให้ทิศบวกเนี่ยนะครับ ไปในทางทิศที่รังสีเกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นบวก ทิศทางนี้รังสีไม่ได้ผ่านมาจริงๆ ให้เป็นลบ โอเคไหมครับ ถ้ากำหนดแบบนี้แล้วเราจะรู้ทันทีว่า F F จุดโฟกัส จุดโฟกัสอยู่ในแกนบวกใช่ไหมครับ ก็มีเครื่องหมายเป็นบวก นะครับ ระยะ วัตถุคือจากตรงนี้ถึงตรงนี้ระยะ O นะครับ O ก็เป็นบวก ความจริงก็เป็นบวกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ระยะภาพจากตรงนี้มาถึงตรงนี้อาจจะเรียก I ก็แล้วกัน image I ก็จะเป็นบวกด้วย เห็นไหมครับ ไม่ต้องจำว่าเว้าเป็นบวก เลนนูนกระจกนูนกระจกเว้าอะไรจำ เอานี่เลย แกนอ้างอิงว่ารังสีจริงไปทางไหนให้ทางนั้นเป็นบวกนะครับจำหลักการแบบนี้ อ่ะ มาดูกระจกโค้งนูนบ้างคราวนี้ เอ๊ะ แต่ก่อนจะไปดูกระจกโค้งนูน เราดูกรณีอื่นๆดีไหม ไม่เอา ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มาละ ก็จะวาดกระจกโค้งนูนขึ้นอันหนึ่ง นะครับ นี่กระจกโค้งนูน คลิปนี้จะยาวหน่อย แล้วก็จริงๆดูแค่ครึ่งเดียวก็พอ เพราะถ้าเข้าใจนะครับ แต่ไม่เป็นไร ใครที่สนใจก็ดูจนจบนะครับ เพราะอาจารย์ไม่บังคับให้จดอยู่แล้วใช่ไหมครับ คลิปนี้ เอาละ จุดนี้เป็นจุดโฟกัส จุดนี้เป็นจุดศูนย์กลางความโค้ง C จุดนี้ก็ประมาณโฟกัส จุดนี้เป็นศูนย์กลางความโค้ง แต่ความจริงอยู่โฟกัสอยู่หลังเลนเข้าไปข้างในใช่ไหมครับ คำว่าโฟกัสคือรวมแสง แต่เส้นนี้แสงขนานมาถึง สมมุติวัตถุอยู่ห่างจากจุด C ใช่ไหม กรณีของเราที่เราพิจารณานะครับ วัตถุวัตถุอยู่ห่างจากจุด C โอเค สมมุติวัตถุอยู่ตรงนี้ครับ อาจารย์วาดวัตถุอยู่ตรงนี้ แสงที่เดินทางมาเราสนใจเส้นขนาน โป้ง เกิดอะไรขึ้นครับ เขาก็จะสะท้อนไปตามกฎ เพื่อวัดเส้นสะท้อนให้มันนี่ เราก็จะรู้ว่าแนวเส้นสะท้อนเนี่ยมันจะลงโฟกัสพอดีใช่ไหมครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แนวแสงเนี่ยก็จะลงโฟกัสพอดีเลย อันนี้คือแนวแสงนะครับ แต่แสงหนีไปนู่น ต่อไปอีกเส้นหนึ่งครับ เส้นหนึ่งก็จะผ่าน C แต่ไม่ได้หมายความว่า C มันอยู่ฝั่งนี้นะครับ รัศมีความโค้งอยู่ฝั่งนู้น เพราะเล็งก็คือเล็งใส่ C แบบนี้เลยครับนิสิตครับ แต่ว่ามันก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ นี่ครับ ถ้าอะไรที่ผ่าน C แสดงว่าตั้งฉากใช่ไหมครับ พอตั้งฉากปุ๊บมันก็วิ่งกลับครับ วิ่งกลับ ในทิศเดียวกันนะครับ แสงก็ออกไปทางนี้เลยครับ จะเห็นว่ารังสีแสงจริงๆไม่ตัดกันนะครับนิสิตครับ รังสีแสงจริงๆไม่ตัดกัน โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้น สองเส้นเนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดรังสีตัดกันจริง แต่แนวแสงมันตัดกัน อาจารย์เพิ่งบอกไปว่าอะไรนะ แนวรังสีที่ตัดกัน จะทำให้เกิดภาพ เพราะฉะนั้นภาพที่เกิดขึ้นคือตรงนี้ครับ เขาเรียกว่าภาพเสมือน ที่เรียกว่าภาพเสมือนเพราะว่ารังสีจริงไม่ตัดกัน หัวตั้งเพราะมันหัวตั้ง ขนาดเล็กกว่าวัตถุ โอเคไหมครับ ภาพเสมือนหัวตั้งขนาดเล็กกว่าวัตถุ เอาละ คิดว่าเข้าใจนะครับ คราวนี้กรณีต่อมาสมมุติว่าวัตถุเนี่ยอยู่ระหว่าง C กับ F จะเป็นยังไง อาจารย์แสดงให้อีกกรณีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ สมมตินี่กระจกโค้งเว้านะครับ อันนี้เส้นตั้งฉากกับกระจกโค้งเว้านะครับ อันนี้เป็นกระจกโค้งเว้า เพราะจุดโฟกัสอยู่ฝั่งนี้นะครับ C อยู่ฝั่งนี้นะครับ C เนี่ยระยะ C เนี่ยจะเป็นสองเท่าของ F นะครับ ประมาณเป็นสองเท่าของ F สมมุติว่าวัตถุตั้งอยู่ระหว่างอยู่ตรงนี้นะครับ วัตถุอยู่ตรงนี้ แสงที่จะเดินทางเราสนใจสองแสงสองแนว แสงขนานปึ้งเข้ามา ไปไหนต่อครับ ไปที่จุดโฟกัส เป็นธรรมชาติของเขา เราอธิบายไว้ตั้งแต่รูปแรกๆแล้วใช่ไหมครับ แสงแรก อีกแสงที่สองคือแสงที่ผ่าน C นะครับ ผ่าน C ผ่านนี้ ถ้าไปอย่างนี้เป็นไงครับ หนีไปเลยถูกไหม ต้องไปนี่ครับ ระยะทางการเดินมันจะได้เท่าพอกัน เดินมาถึงตรงนี้ปั๊บ เป็นไง แสงเดินทางมาถึงตรงนี้ปุ๊บ สะท้อนกลับ ใช่ไหมครับ สะท้อนกลับ ปึ้งมา แล้วก็มาตัดกัน แสงเดินทางไปปุ๊บวิ่งไปชนเพราะว่ามันฉากมันเลยสะท้อนกลับมา สะท้อนกลับมา แล้วก็มาตัดกับเส้นนี้ นี่ครับ อาจารย์ลากนี่ พอลากเส้นนี้มาต่อก็จะมาตัดกันที่นี่ครับ จุดนี้เห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์ลากเส้นนี้ต่อมา จะเห็นภาพที่เกิดขึ้นก็คือภาพนี้ครับจุดตัดกันพอดีครับ เพราะฉะนั้นภาพที่เกิดขึ้นเป็นภาพจริงหรือว่าภาพเสมือนครับ เป็นภาพจริง เพราะว่ารังสีตัดกันจริงๆ หัวกลับ เห็นไหมครับหัวมันกลับ ขนาดใหญ่กว่าวัตถุ จริงหัวกลับขนาดใหญ่กว่าวัตถุนั่นเองนะครับคราวนี้มาดูกระจกนูน การวาดกระจกนูนนะครับ กระจกนูนปั๊บขึ้นมา อาจารย์ก็วาดเส้นตั้งฉากขึ้นมา กำหนดจุดโฟกัสขึ้นมา สมมติว่าประมาณนี้ก็แล้วกันจุด C ประมาณนี้แล้วกันศูนย์กลางความโค้ง เพราะฉะนั้นเท่าหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ คราวนี้สมมุติว่าวัตถุอยู่ระหว่าง C กับ F ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ แสงไปไงสนใจมาสองแนวแนวแรกคือแนวขนาน นะครับ แนวแรกคือแนวขนานปุ้งมานี่ ไปไหนต่อ ลงโฟกัสสิครับ แต่ความจริงไปได้ไหมไปไม่ได้เพราะอะไรอันนี้มีสารเคลือบอยู่ มันเลยไปไหนครับมันเลยพุ่งไปนี่ครับสะท้อนกลับหมดเลย เห็นไหมครับแต่แนวของเขาเนี่ยนะครับ แนวแสงของเขาเนี่ยลงผ่านโฟกัสนั่นแหละ นะครับ ลงผ่านโฟกัสไม่ตรงอย่าว่ากันนะครับ อีกเส้นหนึ่งคือแสงที่วิ่งผ่าน C แสงเส้นนี้จะเล็งผ่าน C นะครับนี่ถึงตรงนี้ ปึ้ง แล้วเป็นไงครับ ก็ สะท้อนกลับในทิศทางเดิมใช่ไหม แต่แนวแสงก็เป็นไงครับตัดกัน แสดงว่าภาพที่เกิดขึ้นก็คือภาพ เสมือนหัวตั้งใช่ไหมครับเห็นไหมครับ ขนาดเล็กกว่าวัตถุ เพราะฉะนั้นเลนส์กระจกนูนนี่ก็จะให้ขนาดเล็กกว่าวัตถุ เป็นหัวตั้งเห็นไหม ภาพเสมือน หัวตั้ง เล็กกว่าวัตถุ โอเค อ่ะตัวอย่างสุดท้ายสมมุติว่า วัตถุอยู่ ใกล้กว่าจุด F จะเป็นอย่างไรตัวอย่างสุดท้ายนะครับยาวหน่อยนะครับคลิปนี้ อาจารย์วาดกระจกโค้งขึ้นมาอันหนึ่ง กระจกโค้งอันนี้วาดขึ้นมาแล้วเสร็จปุ๊บ ปึ๊บนี่คือเส้นปกตินะครับ สมมุติจุดโฟกัสอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ จุดโฟกัสอยู่ตรงนี้จุด C อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วถ้าสมมุติให้วัตถุอยู่ใกล้ๆเลยประมาณนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับนี่วัตถุตั้งอยู่ใกล้กระจกมาก รังสีแสงที่เกิดขึ้นหนึ่งรังสีขนานเราก็วาดไปเลยครับ รังสีขนานก็ลงโฟกัส ใช่ไหมลงโฟกัสว่าไป รังสีขนานลงโฟกัสยาวๆหน่อยแสงจะได้ตัดกัน อาจารย์ขอวาดใหม่วัตถุมันสูงไปมันเกิดภาพใหญ่มากเกินไป เลยจะไม่ไม่สามารถอธิบายในสิ่งที่อาจารย์ต้องการจะให้พวกเรารู้ นะครับ เอาประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะครับ เอาเนี่ยวัตถุประมาณนี้พอ แสงที่เราสนใจคือแสงขนานปึ้งแนวแสงแรกนะครับ เดินทางผ่านโฟกัสมานี่ครับ อีกแสงหนึ่งคือแสงที่ผ่าน C แสงไหนผ่าน C ครับก็แสงนี้ไง ที่ตั้งฉากใช่ไหมครับ แล้วก็สะท้อนผ่าน C กลับไป แสงนี้เป็นไงครับ บานออกปรากฏว่าไม่พบกันครับนิสิต แต่แนวแสงเขาพบกันข้างหลังเลน แนวแสงพบกันหลังเลนเห็นไหมครับ เนี่ย อาจารย์วาดอีกรอบหนึ่งนะ แนวแสงพบกันหลังเลน จุดหลังเลน ปรากฏว่าแสงแนวแสงตัดกันทำให้เกิดภาพใช่ไหมครับ อันนี้เป็นวัตถุ เกิดวัตถุที่ไม่ใช่เกิดวัตถุเกิดภาพ เกิดภาพอะไรครับ ภาพเสมือนเพราะ มันไม่ใช่แนวแสงจริงมันเป็นแนวมันไม่ใช่รังสีแสงจริงรังสีแสงจริงบานออกเห็นไหมครับแต่แนวแสงตัดกันเกิดภาพจำไหมครับประโยคทอง ภาพเสมือนหัวตั้ง ภาพเสมือนหัวตั้ง ขนาดใหญ่ กว่าวัตถุนั่นเองนะครับกรณีกระจก กระจก โค้งเว้า แต่ถ้าเป็นกระจกนูนล่ะครับนิสิตลองดูกระจกนูนเขาดิ อาจารย์วาดกระจกนูนอึ๊บอันหนึ่งนะครับ วาดเหมือนเดิมเลยครับ ป๊อบ เส้นปกติ โอ้ เริ่มชำนาญ อันนี้เป็น C อันนี้เป็น F อันนี้ อันนี้เป็น C อันนี้เป็น F อ่าแล้วครับ นี่ก็ประมาณนี้ สมมุติวัตถุอยู่ใกล้ ขนาดนี้ แนวแสงที่เราสนใจเกิดภาพก็ตรงมาเป็นแสงขนาน พอแสงขนานปุ๊บก็จะลงโฟกัสใช่ไหมครับ แต่ว่ามาไม่ได้เพราะว่าแสง สะท้อนเคลือบอยู่ สารสะท้อนเคลือบอยู่ก็หนีไปอย่างนี้แทน แต่แนวแสงเป็นไงครับ มาลงโฟกัสตามเดิม อีกเส้นหนึ่ง C ครับ แสงที่วิ่งผ่าน C เล็งไปที่ C เลยครับ แต่ว่าความจริงแสงก็ไม่มาถูกไหมครับ แสงก็สะท้อนกลับ ก็หนีไปทางนู้นเลย จะเห็นว่าแนวแสงนี่บานออกไม่ตัดกัน นะครับ รังสีแสงบานออกไม่ตัดกัน มาตัดกันตรงแนวแสง จุดนี้เห็นไหมครับ นิสิตครับ ก็จะได้ภาพเสมือน ภาพเสมือนหัวตั้ง ขนาดเล็กกว่าวัตถุอยู่ดีนะครับ สรุปแล้วเนี่ย ภาพทุกภาพ ที่เกิดขึ้นสำหรับกระจก อยากให้เห็นภาพรวมนะครับ ภาพนี้เกิดภาพจริง เอ้ย ภาพเกิดภาพจริงสองอัน แต่ถ้าอยู่ใกล้ปรากฏว่าเกิดภาพเสมือน แต่ไอตัวกระจกนูนเป็นไง เกิดภาพเสมือนหมดเลย เกิดหลังเลนหมดเลย ไม่ตัดกันเลยนะครับ เป็นเสมือนหัวตั้งทั้งหมด ถ้าจะจำก็ได้และจำไหวหรือเปล่าล่ะ จำไม่ได้นะครับ แล้วคราวนี้อะไรเป็นบวกเป็นลบ ก็อย่างที่บอก อาจารย์บอกว่าสร้างแกนอ้างอิงขึ้นมานะครับ สร้างแกนอ้างอิงขึ้นมา ให้แนวแสงจริงๆไปทางไหนเนี่ย ตรงนั้นให้เป็น บวก บวกก็จะไปทางนี้ถูกไหมครับ เนี่ยบวก นะครับ ทางนี้ลบ นะครับ เนี่ย อันนี้เป็นบวก อันนี้เป็นลบ ใช่ไหมครับ เป็นลบ รังสีจริงไปทางไหนให้ทางนั้นเป็นบวก อันนี้เป็นบวกใช่ไหมฮะ รังสีจริงไปทางไหนให้ทางนั้นเป็นบวก อันนี้เป็นบวก นะ รังสีจริงไปทางไหนให้ทางนั้นเป็นบวก อันนี้เป็นบวก ทางนี้เป็นลบ ทางนี้เป็นลบนะครับ ทางนี้เป็นลบ อ่ะพอกำหนดอย่างนี้แล้วเป็นยังไงครับ โฟกัสอันนี้เป็นบวกเพราะว่ามาทางรังสีจริง แต่โฟกัสอันนี้เป็นลบเห็นไหมครับโฟกัสเป็นลบเพราะว่า คิดบวกไปทางโน้นโฟกัสมาฟังมันโฟกัสมันอยู่ตรงนี้มันไม่ได้อยู่ตรงโน้น มันมาทางลบก็เป็นลบเห็นไหมครับโฟกัสเป็นลบ โฟกัสเป็นลบ I หรือภาพเป็นไงครับภาพอันนี้เป็นบวก ภาพนี้เป็นบวกแต่อันเนี้ย I เป็นลบนะครับ จำไว้นะครับเนี่ยไม่ไม่ต้องจำไม่ต้องจำวาดแบบอาจารย์วาดนี่ก็จะรู้ ทำไม I ถึงเป็นลบก็เพราะว่า ภาพมันมาเกิดฝั่งลบไงครับใช่ไหมครับ I เป็นลบ อันนี้ I เป็นบวก เพราะว่าภาพมาเกิดฝั่งบวก I เป็นบวกนะครับอันนี้ I เป็นลบตลอดเลยครับ I เป็นลบ I เป็นลบภาพมันเกิดฝั่งนี้ I เป็นลบตลอดเลย โอเคไหมครับนิสิตครับ ส่วน O เป็นไงบวกเสมออยู่แล้วเห็นไหมครับเห็นบวกไหมบวกตลอดอยู่ฝั่งบวก ก็ขอจบคลิปกระจกโค้งเท่านี้นะครับยังมีกรณีอีกหลายๆกรณีเช่นอลองไปทำดูก็คือถ้าภาพอยู่ที่จุด C จริงๆแล้วมันจะเดินทางอย่างไร จำไว้ว่า ภาพที่เกิดที่จุด C จริงๆเนี่ยมันก็จะ เป็นไปตามรังสีแสงอะไรต่างๆนั่นแหละนะครับที่ที่เราวาดใช้หลักการเดียวกันนะครับ โอเคไหมครับก็ ก็จบเท่านี้นะครับนิสิตครับสวัสดีครับ